การที่เราเห็นคอมพิวเตอร์บนฝ่ามือหน้าตาเหมือน Windows ที่เราใช้บน พี ซี เนี่ย แล้วเราก็เห็นมันเปิด Word เปิด Excel เปิดภาพได้ โอ้โห เป็นความหวือหวามาก
โอ้โห พูดถึงสมัยนั้นนะครับ ถ้าหากจะเปิดไฟล์เอกสารประเภท Word หรือ Excel หรือจะแก้ไขบนโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ต้อง Windows Mobile เท่านั้น
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโทรศัพท์ที่มี ซี พี ยู แรงที่สุด หน้าจอใหญ่และคมชัดที่สุด รวมไปถึงความสามารถพิเศษที่โทรศัพท์มือถือยี่ห้ออื่นไม่ค่อยใส่มากัน นั่นคือ Wi-Fi หรือ Wireless LAN นั่นเองครับ
สิ่งหนึ่งที่ประทับใจก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ ที่สามารถรองรับการใช้งานได้อย่างเหมาะสม รองรับการใช้งานร่วมกับ Windows พี ซี ได้เป็นอย่างดี
ในยุคของ Windows Mobile ผมประทับใจในคุณภาพของเกม และความหลากหลายที่ให้เลือกเล่น ซึ่งตอบโจทย์ความต้องการของผมจริงครับ
จุดเด่นๆที่จะยกตัวอย่างก็คือเรื่องของ จี พี เอส มันสามารถนำพาเราไปที่ไหนก็ได้ เพียงแค่มี Windows Mobile เท่านั้น
ความประทับใจกับ Windows Mobile เนี่ยแต่เดิมก็คือเราสามารถที่จะจัดการกับ phone book ขนาดใหญ่ เพื่อที่เราจะได้ใช้กันกับโทรศัพท์มากกว่าหนึ่งเครื่องได้โดยใช้ฐานข้อมูลเดียวกัน
Windows Phone เซเว่น นะครับสำหรับแว็บแรกเลยนะที่ได้เห็นเนี่ย ผมเข้าใจเลยว่าทำไม Microsoft ถึงใช้ระยะเวลาในการทำนานขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนรูปแบบในการใช้งานจริงๆ อย่างหน้าแรกเนี่ยคุณจะได้เห็น Live Tile Live Tile นี่ก็เหมือนกับเป็นฟีเจอร์และฟังก์ชันต่างๆนะครับที่มันจะทำเป็นแถวยาวลงมา แล้วก็อัปเดตข้อมูลตลอดเวลานะครับ โดยเราสามารถที่จะตั้งฟังก์ชันและฟีเจอร์ หรือข้อมูลด่วนที่เราต้องการจะค้นหาได้ ฉะนั้นใครที่ต้องการจะใช้งานมันด่วนๆเนี่ยก็สามารถคลิกแล้วก็เปิดได้โดยสบายมากๆเลยฮะ
มีอะไรใหม่ๆเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือเพลงที่มีให้เลือกมากมาย แถมการดาวน์โหลดก็ทำได้ง่ายๆเช่นกัน คนชอบฟังเพลงรับรองไม่ผิดหวังครับ กับ HTC HD เซเว่น ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Windows Phone เซเว่น ตัวนี้
น่าประทับใจมาก ๆ ครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองเล่น HTC HD เซเว่น ที่ลงระบบปฏิบัติการ Windows Phone เซเว่น แล้วเนี่ย การจัดการรูปในเครื่องเป็นส่วนที่ผมประทับใจที่สุดครับ เพราะว่าเราสามารถจัดการรูปทั้งหมดผ่านทางระบบที่เรียกว่า Picture Hub ครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนะครับ การที่คุณใช้ Windows Phone เซเว่น เนี่ยก็จะทำให้คุณถ่ายรูปได้สนุกมากยิ่งขึ้น เพราะว่าหลังจากที่คุณถ่ายรูปเสร็จแล้ว คุณสามารถอัปโหลดรูปเหล่านั้นนะขึ้นสู่ Social Networking เช่น Facebook หรือ Windows Live Sky ได้ได้โดยตรงเลยครับ
ที่สำคัญนะครับต้องสะดวกและง่ายไม่ซับซ้อน อย่าง HTC HD เซเว่น เครื่องนี้ เครื่องเดียวเอาอยู่เลยครับ
มีเกม Xbox Arcade ให้ได้เล่นมากมาย หรือจะเล่นออนไลน์กับเพื่อนทั่วโลกก็ได้ ผมมั่นใจชาวเกมเมอร์จะต้องชอบแน่นอนครับ
ผมสามารถแก้ไขเอกสารได้ทุกที่ สามารถทำงานได้ทุกที่ที่ต้องการ หมดปัญหาเรื่องแก้ไขเอกสารนอกสถานที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตาม
ตรงนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็หายห่วง เราสามารถที่จะท่องเว็บและค้นหาข้อมูลไปพร้อมกันได้ ไม่พลาดทุกการเดินทาง ไม่พลาดทุกการค้นหาข้อมูลครับ